เอาวันนี้วันหยุดมาบินเครื่องบินกันสนามหลังวัดดอนเตาอิฐ นี่สามลำ บิน dogfight กันเลยครับ วันวิสาขะนะวันนี้ นี่ หลังจากทำบุญเสร็จก็มาบินเครื่องบิน โอ้โห เร่งจนเสียงหลงเลยแบบนั้น
เฮ้ย 46 ตาม 35 ไม่ทันด้วย
54 ตาม 46 ไม่ทันอ่ะ ตาม 35 ไม่ทัน
35 เครื่องเล็กแต่ดันเร็ว นี่แวดไปแล้ว
ลำแค่นั้น
46 กวดตูดติดติด
ลำเล็กไง
ลำเล็ก ระวังชนกันอย่างเดียว นักบินต้องสายตาดีเป็นพิเศษเลยนี่ ถามว่ากินอาหารอะไร กินถั่วฝักยาวกับผักบุ้ง สายตาจะได้ยาว อยากสายตายาวต้องกินเชือกเป็นอาหาร จะได้ยาว
ลูกผึ้งตอกด้วย
เอาลูกตอกด้วย 35 อ่ะ บางคนผู้ชมยังงงเลยลูกตอกคืออะไรอ่ะ จะอธิบายให้ฟังก็คือลูกตอกก็คือเป็นลูกสูบที่มันค่อนข้างจะหลวม ไม่มีกำลังอัด แล้วได้การตอกขอบๆของลูกสูบ ให้เพื่อลูกสูบมันได้เบ่งตัวออก จะได้ฟิตกระปอก <laughs> จะได้กลับมาใหม่ปิ้งอีกครั้งหนึ่ง นี่ โอเค สนามน้องใหม่นะครับ หลังวัดดอนเตาอิฐ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ